สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครูเมธินีศรีแก้วคุณเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก แหล่งพลังงานและไฟฟ้านะคะนักเรียน เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ากันค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะนักเรียน เรามาศึกษาแผนผังความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก แหล่งพลังงานไฟฟ้ากันก่อนค่ะ สำหรับเรื่องของแหล่งพลังงานและไฟฟ้านะคะ เราจะศึกษาอยู่สามหัวข้อที่สำคัญคือ หัวข้อที่หนึ่ง เรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงาน หัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้า และหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่สาม เราจะศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ อันตราย และการรู้จักใช้ไฟฟ้านะคะนักเรียน เช่น การใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัด และการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เมื่อนักเรียนเรียนในบทเรียนนี้ จะเกี่ยวข้องกับตัวชี้วัด ดังต่อไปนี้นะคะนักเรียน ตัวชี้วัด ป สามทับหนึ่ง ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่ง จากหลักฐานเชิงประจักษ์ สอง บรรยายการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และระบุแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้า จากข้อมูลที่รวบรวมได้ และ สาม ตระหนักในประโยชน์และโทษของไฟฟ้า โดยนำเสนอวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย ทั้งสามตัวชี้วัดนี้นะคะ จะอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ ว สองจุดสาม ค่ะนักเรียน ในครั้งที่แล้วนะคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปแล้วนะคะ คุณครูจะขอทบทวนก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะนักเรียน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าในโรงงานไฟฟ้าจะมีกังหัน ซึ่งจะต้องใช้พลังงานกลในการหมุน โรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะใช้ถ่านหิน น้ำมัน หรือแก๊สธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้เกิดแรงดันไอน้ำ ไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อทำให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา ซึ่งจะเดินทางมาตามสายไฟฟ้าไปยังอาคารบ้านเรือนของเรา ทำให้เราสามารถมีไฟฟ้าใช้ได้นะคะนักเรียน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วนคือ ขดลวดที่พันอยู่รอบแกนและแม่เหล็กสองแท่งที่หันขั้วต่างกันเข้าหากันเพื่อทำให้เกิดสนามแม่เหล็กจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ไดนาโมจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยการหมุนขดลวดให้ตัดกับสนามแม่เหล็กเพื่อเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นค่ะนักเรียน และในสไลด์นี้นะคะนักเรียนก็จะเป็นภาพอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบและหลักการทำงานของไดนาโมนะคะนักเรียนนี่ก็เป็นภาพของไดนาโมนะคะซึ่งจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วนที่เราพูดไปแล้วนะคะก็จะได้แก่ขดลวดที่พันรอบแกนนะคะเห็นลูกศรสีม่วงชี้ไหมคะนักเรียนและก็ แม่เหล็กนะคะนักเรียนที่หันขั้วต่างกันเข้าหากันนะคะเพื่อทำให้เกิดสนามแม่เหล็กและขดลวดที่พันรอบแกนก็จะเกิดการเหนี่ยวนำกับสนามแม่เหล็กนะคะทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมจะผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการหมุนขดลวดให้ตัดกับสนามแม่เหล็กเพื่อให้เกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะคะนักเรียน ซึ่งจำนวนของกระแสไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นตามรอบของการหมุนของคันหมุนนะคะนักเรียนยิ่งหมุนเร็วรอบก็จะเพิ่มมากขึ้นและจะทำให้มีกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะนักเรียนเรามาดูกิจกรรมคำถามชวนคิดกันก่อนค่ะคำถามชวนคิดของเราในวันนี้ก็คือนักเรียนคิดว่าพลังงานไฟฟ้าสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราอย่างไร นักเรียนลองจินตนาการนะคะว่าถ้าหากเราไม่มีไฟฟ้าใช้นักเรียนคิดว่าการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเราจะมีความยากลำบากมาก มากน้อยแค่ไหนนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเนื้อหาต่อไปนะคะนักเรียนมาดูที่กิจกรรมของเราก่อนค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมคำถามชวนคิดนักเรียนคิดว่าพลังงานไฟฟ้าสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ให้นักเรียนลองจินตนาการนะคะว่าถ้าหากการดำรงชีวิตของเราไม่มีไฟฟ้าใช้เราจะใช้ชีวิตลำบากมากไหมคะ ลำบากถูกต้องไหมคะนักเรียนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้เช่นหลอดไฟเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆล้วนแล้วจะต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้านะคะนักเรียนดังนั้นพลังงานไฟฟ้าจึงมีความสำคัญถูกต้องไหมคะ ไฟฟ้าเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นอกจากจะให้แสงสว่างเวลาค่ำคืนแล้ว ยังให้ความร้อนในการหุงต้มและรีดผ้า ใช้ในการหมุนมอเตอร์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ดังนั้นไฟฟ้าจึงมีความสำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมากค่ะนักเรียน คำถามชวนคิดในข้อต่อไปนะคะ นักเรียนคะ รู้หรือไม่คะว่ามีแหล่งพลังงานใดบ้างที่มนุษย์นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า นักเรียนรู้ไหมคะว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในทุกๆวัน มีแหล่งพลังงานมาจากแหล่งใดบ้าง ถ้านักเรียนอยากรู้ บทเรียนนี้มีคำตอบค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ แหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานส่วนใหญ่จะใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ เป็นแหล่งพลังงานความร้อนในการต้มน้ำให้เดือด จนมีแรงดันไอน้ำไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ จึงจะเป็น จึงจะกลายเป็นกระแสไฟฟ้า เพื่อส่งไปยังอาคารบ้านเรือน ผ่านทางสายไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งเชื้อเพลิงฟอสซิลนั้นเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะคะนักเรียน มนุษย์เราจึงนำพลังงานน้ำและพลังงานลมมาช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อช่วยลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล นอกจากนี้แผงสุริยะหรือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ยังได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยจะสามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ให้เป็นกระแสไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้ามีมากมายหลายแหล่งด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้พลังงานลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า การใช้พลังงานน้ำเพื่อช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้า การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การใช้พลังงานความร้อนจากน้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้า การใช้พลังงานความร้อนจากถ่านหินเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า และการใช้พลังงานความร้อนจากแก๊สธรรมชาติ เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะนักเรียน ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศของเรานะคะ ซึ่งก็จะได้แก่การใช้พลังงานลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า การใช้พลังงานน้ำ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะนักเรียน และการใช้พลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำนะคะนักเรียน ไปชมกันเลยค่ะ จากข้อมูลที่กล่าวมาแล้วนะคะนักเรียนทำให้เราทราบว่าแหล่งพลังงานที่เราสามารถนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามีมากมายหลากหลายแหล่งด้วยกัน เรามาเริ่มเรียนรู้แหล่งพลังงานที่สามารถใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าแหล่งแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือการใช้พลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โรงไฟฟ้าพลังความร้อนกังหันไอน้ำ คือโรงไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนจากเชื้อเพลิงชนิดต่างๆ ทำให้น้ำกลายเป็นไอ แล้วไปขับเคลื่อนกังหันให้หมุน และให้พลังงานกลออกมา หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน โดยหลักการการนำพลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำมาใช้ก็คือ การทำงานของโรงไฟฟ้าพลังความร้อนกังหันไอน้ำ เป็นการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน มีขั้นตอนต่างๆดังนี้ หนึ่ง เผาไหม้เชื้อเพลิง สอง นำความร้อนไปต้มน้ำให้กลายเป็นไอที่มีอุณหภูมิและความดันสูง สาม เปลี่ยนพลังงานกลจากเครื่องกังหันไอน้ำไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน ดังนั้นการใช้พลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจึงมีหลักการดังนี้ค่ะ หลักการเริ่มต้นก็คือจะมีการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน ดังนั้นพลังงานเริ่มต้นของแหล่งพลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำก็คือพลังงานกลนะคะนักเรียน แล้วพลังงานที่ได้ก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะ เราไปดูแหล่งพลังงานต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือพลังงานน้ำ การใช้พลังงานน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานน้ำเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดที่เกิดจากวัฏจักรของน้ำที่ไหลลงสู่แหล่งน้ำ ซึ่งการนำเอาพลังงานน้ำมาใช้ประโยชน์ด้วยการเปลี่ยนพลังงานน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำให้เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยวิธีการนะคะ จะมีหลักการและขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานน้ำ มีหลักการดังนี้ หนึ่ง กักเก็บน้ำในเขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำ สอง ปล่อยกระแสน้ำผ่านกังหันน้ำ ซึ่งน้ำที่ถูกปล่อยออกมาจะผ่านเข้าไปในท่อ และจะเกิดพลังมหาศาลจากระดับความสูงของตัวเขื่อน และไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน โดยการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเป็นวิธีการผลิตกระแสไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำที่สุด เพราะน้ำไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิง ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ เมื่อใช้ผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำ โดยแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำ ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ สามารถแบ่งตามลักษณะการบังคับน้ำเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะนักเรียน ก็จะได้แก่ หนึ่ง โรงไฟฟ้าแบบมีน้ำไหลผ่านตลอดปี ซึ่งจะใช้แหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ สอง โรงไฟฟ้าแบบมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก สาม โรงไฟฟ้าแบบมีอ่างน้ำขนาดใหญ่นะคะ และ สี่ โรงไฟฟ้าแบบสูบน้ำกลับค่ะนักเรียน และนี่นะคะก็จะเป็นแผนภาพกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำนะคะนักเรียน เราจึงสรุปได้ว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ โดยพลังงานเริ่มต้นที่เราใช้ในกระบวนการนี้ก็คือพลังงาน พลังงานกล ส่วนพลังงานที่ได้นะคะจากกระบวนการนี้ก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน เรามาดูแหล่งพลังงานต่อไปกันเลยนะคะ แหล่งพลังงานต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือพลังงานลมค่ะนักเรียน พลังงานลมถูกนำมาใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยหลักการการทำงานของกังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้น เมื่อมีลมพัดผ่านใบกังหันลม พลังงานจลน์ที่เกิดจากลมก็จะทำให้ใบพัดของกังหันลมเกิดการหมุน และได้เป็นพลังงานกลออกมา พลังงานกลจากแกนหมุนของกังหันลมจะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะนักเรียน โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เชื่อมต่ออยู่กับแกนหมุนของกังหันลม จะช่วยจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านระบบควบคุมไฟฟ้า และจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบต่อไป โดยปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้จะขึ้นอยู่กับความเร็วของลม ความยาวของใบพัด และสถานที่ติดตั้งกังหันลมนะคะนักเรียน ดังนั้นสิ่งที่กล่าวมาแล้วล้วนเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลม นะคะนักเรียน ซึ่งพลังงานลมนี้นะคะ เป็นพลังงานที่มีความสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้ามากๆเลยนะคะนักเรียน เพราะพลังงานลมเป็นพลังงานสะอาด เป็นพลังงานทางเลือกที่มีความเหมาะสมที่จะสามารถนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นแผนภาพการอธิบายการใช้พลังงานลมเพื่อช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะนักเรียน ซึ่งพลังงานลมก็จะมีความสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานเริ่มต้นที่ใช้ในกระบวนการนี้ก็คือพลังงานกล ส่วนพลังงานที่ได้รับก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน จึงกล่าวสรุปได้ว่ากระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม จะใช้หลักการที่ว่าการเปลี่ยนพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน และอีกหนึ่งแหล่งพลังงานที่มีความสำคัญต่อกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะนักเรียน พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำ ลม และธาตุต่างๆ และเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดไป ไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิง ปราศจากมลพิษ และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยด้วย จึงนำมาเป็นพลังงานทดแทนที่มีศักยภาพค่อนข้างสูง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะนักเรียน ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นเซลล์โซลาร์เซลล์ที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่ะนักเรียน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะนักเรียน การใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามีความแพร่หลายและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดนะคะ และอีกอย่างเราสามารถประยุกต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ในครัวเรือนของเราได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงสามารถสรุปได้นะคะว่าการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้น เป็นการเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ดังนั้นพลังงานเริ่มต้นก็คือพลังงานแสง ส่วนพลังงานที่ได้รับก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน สรุปความสำคัญของแหล่งพลังงาน แต่ละแหล่งที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เริ่มจากพลังงานความร้อนจากแรงดันไอน้ำ จะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะนักเรียน พลังงานเริ่มต้นที่ใช้ในกระบวนการก็คือพลังงานกล ส่วนพลังงานที่ได้รับก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ พลังงานน้ำ อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก็คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานเริ่มต้นในกระบวนการนี้ ก็คือพลังงานกล ส่วนพลังงานที่ได้รับ คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ พลังงานลม อุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานเริ่มต้นในกระบวนการที่เราใช้พลังงานลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก็คือพลังงานกล ส่วนพลังงานที่ได้รับ ก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน และสุดท้ายนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ จะมีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก็คือเซลล์สุริยะ โดยมีพลังงานเริ่มต้นในกระบวนการ ก็คือพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะคะนักเรียน จากนั้นนะคะ เมื่อผลิตตามกระบวนการเรียบร้อยแล้ว พลังงานที่ได้รับก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัด เรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า จะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัด วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สามของเรานะคะนักเรียน แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดของตนเอง แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ และก่อนส่งงานทุกครั้ง ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขของนักเรียนให้เรียบร้อย เพื่อคุณครูจะสามารถตรวจเช็ค และให้คะแนนนักเรียนได้ค่ะสำหรับวันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ของคุณครูเมธินี ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ